สวัสดีครับผมอู่มาโนชการช่างนะครับวันนี้ลูกค้ามาเอารถ ฤกษ์งามยามดีนะครับ
แกรถกระบะไปนะมอนวิ่งตามยากอย่างนะ
นะครับ
แกรถกระบะไปไหมนะ
ลูกค้าจากชัยภูมินะครับคันนี้ แต่งจัดเต็มครับ เป็นกระบะ ดำข้อเกษตรครับกระบะมิเนียม ของ ของพี่มอดนะครับ จาก ชัยภูมิพร้อมรอเลยนะครับ ครับเดี๋ยว ทำให้กัน นะครับ นี่นะครับ อันนี้จะแถมเตรด่วนให้นะครับ อันนี้สเปคอันนี้ก็จะเป็น ความยาวห้าเมตรห้าสิบนะครับสูงเมตรแปดสิบกว้างสองเมตรสามสิบห้า อันนี้ก็ เป็นยางเรเดียนนะครับกระทะมีเนียม หกเส้น ยางใหม่นะครับไฟสโตน ราวข้างเลดครับ ชุดกระบะจัดเต็มกันชนยื่นนะครับเป็นกันชนตัวนี้นะครับกันชนยื่น ไลลิงเลด ร่าเลดนะครับเลดทั้งคัน นะครับภายใน นี่ก็จะเป็น ให้พี่ชายมาขับให้นะครับ ยังไงครับพ่อถูกใจไหมครับ
ครับผมถูกใจครับ เดี๋ยวพ่อได้มาอีกเรื่อยๆแหละคิดว่า
โอ้ พอถูกใจครับ ก็ถือว่าโอเคครับคันนี้ทำด้วยใจครับอู่มาโนชการช่าง แบตใหม่สองลูกนะครับท่อเอ็ดเลด ราวข้างเลดครับสามเส้นจะเรียงกัน โลโก้อูก็จะตัดเลเซอร์นะครับตัดเป็น เลเซอร์แผ่นเลดนะครับไม่ใช้สติกเกอร์นะครับ จะใช้เป็นเลดแผ่นเลด
ใจถูกใจ
<laughs> นี่นะครับ ใจลูกค้านะครับคันนี้สุดหล่อเมืองชัยภูมิ เดี๋ยวพาชมรอบคัน สุดท้ายก็จะเป็นท้ายเลดนะครับ ติดเลดเรียบร้อยไฟสีดวง คันนี้พร้อมทะเบียนนะครับ เลขสวยนะครับตองหก
พันสี่พัน
อันนี้รูปเป็นลูกค้าสั่งเลยนะครับลูกค้าสั่ง อันนี้ก็จะเป็นยางอะไรนะครับแถมให้พร้อม มีให้ครบนะครับ พร้อมใช้งานครับ
โอเคใจดีอ่าเออเดี๋ยวเอาลูกใจเส้นเนาะ โอเคครับกลับเลยนะครับแบบนี้นี่
ครับผมครับเดินทางปลอดภัยครับ
ครับ
ไม่แน่อาจหลังสงกรานต์พี่ไปเจอกันใหม่
<laughs> นี่นะครับ เป็นพี่ใหญ่นะครับติดตามผลงานจากของอู่มาโนดนะครับครับขึ้นขับเองเลยนะครับ นี่นะครับ ปกติแกมีรถล่องนะครับปกติขับรถล่องแล้วก็จะมาอันนี้ก็เปลี่ยนเป็น ล่องข้อเกษตรนะครับดั้มเกษตรปกติแกจะวิ่งล่องทั่วไปนะครับรับจ้างทั่วประเทศ นี่ครับ ท่านใดสนใจนะครับติดต่อได้นะครับอู่มาโนชการช่าง ต่อข้อเกษตรดำดินดำเกษตรนะครับรถล่อง ขอแตรนะครับขอแตรนะครับ นี่นะครับถูกใจเจ้าของรถนะครับ ครับเดินทางปลอดภัยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่ อู่มาโนชการช่างนะครับเบอร์โทรศูนย์ หก ห้า สอง สี่ แปด หนึ่ง แปด สาม หนึ่งนะครับหรือ สามารถติดต่อ ช่อง ได้ที่เพจอู่มาโนชการช่างนะครับ Facebook ก็จะเป็นอู่มาโนชการช่างนะครับท่านใดสนใจ ต่อสอบถามมาได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษายินดีให้คำแนะนำนะครับไม่ซื้อไม่ว่ากันครับ เราทำด้วยใจครับ นี่ครับมีหลายรุ่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแปดล้อนะครับเดี๋ยวฝากคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบ การ ถ่ายคลิปเพียงเท่านี้นะครับ